จากเรื่องราวที่เราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับธุรกิจมีการปรับตัวลงกันแบบชนิดที่น่ากลัวอย่างมากๆเพราะสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเรากลับมาดูกันครับว่าผลสำรวจหนึ่งที่ออกมาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติของบ้านเรานะครับเหลือเชื่อนะ ลูกจ้างของภาค ราชการหรือเอกชนเนี่ยทำไปทำมาเนี่ย ได้รับเงินค่าจ้างไม่ถึง 10,000 บาทซะส่วนใหญ่ คือ ตำแหน่งงานที่เรียกกันว่าลูกจ้างเนี่ยนะครับแน่นอนครับไม่ใช่เป็นพนักงานประจำหรืออาจจะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์หรือฟรีแลนซ์ก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าจะพูดถึงตัวอักษรในการกำหนดความหมายแล้วก็ไม่ใช่แต่ลูกจ้างที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็มีการแบบลูกจ้างรายชั่วโมงลูกจ้างแบบรายวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วการจ้างงานเวลาองค์กรไหนที่คนไม่พอแล้วก็มักจะมองหาตัวเลือกทางนี้ก็คือลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างทางภาครัฐหรือว่าลูกจ้างทางเอกชนเนี่ยนะครับทีนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยไปทำผลสำรวจหนึ่งซึ่งเปิดเผยมาเมื่อวานนี้เองครับแล้วก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าโอ้โหสภาพสถานะรายได้ เกี่ยวกับลูกจ้างไม่ว่าจะทำงานลูกจ้างเอกชนหรือลูกจ้างภาครัฐเนี่ยทำไมถึงได้เงินน้อยนิดแค่นี้ฮะ คือพบอย่างนี้นะครับว่าคนที่ได้รับค่าจ้างเนี่ยนะต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะรัฐเอกชนต่ำกว่า1บาทต่อเดือนต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมีสัดส่วนเยอะที่สุดเลยคือ 42.4% ท่านผู้ชมคิดดูสิครับ 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะฮะ ค่าจ้างขั้นต่ำอยู่วันละ300ถูกไหมฮะ ว่ากันเข้าจริงๆเนี่ยเขายังทำกัน6วันเนี่ยไม่จำเป็นจะมีวันหยุดด้วยเนี่ยนะแต่อันนี้เนี่ย 42% ก็คือไม่ถึง 10,000 บาทนะครับสำหรับลูกจ้างของภาครัฐหรือเอกชนทีนี้ถ้าใครที่เป็นลูกจ้างเนี่ยได้รับตั้งแต่ 10,000 ถึง 14,999 เนี่ยอันนี้มีอยู่ประมาณ 21% นะต่อมาครับถ้าได้รับ 15,000 ถึง 29,999 อันนี้ก็จะมีอยู่ 26% และ 10.1% เนี่ยเป็นลูกจ้างที่รับค่าจ้างต่อเดือนนะครับ 30,000 บาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูก้อนใหญ่ที่สุดก็เกือบครึ่งนะฮะ 42.4% เนี่ยเป็นลูกจ้างของภาครัฐและเอกชนในไทยที่ได้เงินรับค่าจ้างเดือนหนึ่งไม่ถึง 10,000 บาทครับสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยนะครับเอาไปเทียบมันต้องมีการเทียบระหว่างลูกจ้างรัฐกับลูกจ้างเอกชน ในภาพรวมมันใช่ 42% ได้เงินไม่ถึง 10,000 แต่พอเราเทียบแล้วใจหายเหมือนกันนะพอเทียบกันเนี่ยปรากฏว่าลูกจ้างของเอกชนนะได้รับค่าจ้าง เฉลี่ยต่ำกว่าลูกจ้างของรัฐบาล ในที่นี้ก็คงหมายถึงกระทรวงทบวงกรมอะไรก็ว่ากันไปนี่นะครับโดยลูกจ้างเอกชนเนี่ยนะครับ เฉลี่ยนะฮะจะได้ค่าจ้าง 13,468 บาทต่อเดือน ส่วนของลูกจ้างรัฐบาลได้รายได้ 21,516 บาทต่อเดือน เห็นชัดๆเลยนะฮะทีนี้ทำไม ตรงเนี้ยเวลาเขานับลูกจ้างในการคิดคำนวณแล้วออกมาเป็นรายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาตินี่นะครับเขาบอกว่าความหมายของลูกจ้างในผลสำรวจตรงนี้ของเขาคือหมายความว่าเป็นลูกจ้างที่รวมถึงลูกจ้างรายวันนะครับแล้วก็ผู้ใช้แรงงานทั้งหมด ซึ่งท่านผู้ชมนะคือถ้าลูกจ้างรายวันกับผู้ใช้แรงงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้ค่อนข้างเนี่ยต่ำอยู่แล้วครับนะแล้วก็ทำให้ค่าเฉลี่ยในส่วนการจ้างลูกจ้างเอกชนเนี่ยยังไงก็ต่ำกว่าลูกจ้างของภาครัฐซึ่งก็เป็นไปได้เพราะว่าลูกจ้างในภาคเอกชนมีจำนวนมากกว่าลูกจ้างในภาคของรัฐบาลก็เป็นไปได้นะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็ถึงได้บอกไปแล้วครับว่าโอ้โหเกือบเนี่ย 42% เฉลี่ยแล้วได้รายได้ไม่ถึง 10,000 บาทนะฮะ สำนักงานสถิติแห่งชาติก็บอกว่าเรื่องนี้นี่นะครับเป็นเรื่องที่สะท้อนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของ รายได้ความมั่นคงของรายได้นะเทียบระหว่างการทำงานของเอกชนกับการทำงานขององค์กรภาครัฐที่อยู่ในสถานะเป็นแบบลูกจ้างไม่ว่าจะจ้างรายวันหรือเป็นกรรมกรแบกหามหรือว่าอาจจะเป็นผู้ใช้แรงงานรายวันนะครับหรืออย่างที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะอย่างเช่นที่ยืนโบกธงโบกป้ายเข้าโครงการอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ลูกจ้างรายวันเหมือนกันผมเคยถามมาเนี่ยนะครับประเภทโบกธงยืนตากแดดเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งอยู่หน้าโครงการป่าถนนริมถนนเนี่ยวันละ800 บาทยังได้เลยนะฮะแต่อันนี้เป็นรายวันนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นการเป็นรายวันย่อมไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินแบบ ต่อเนื่องและครบทุกวันนะแต่สิ่งหนึ่งที่บอกตรงนี้ได้ชัดเจนก็จะพบว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ รายได้ที่ได้จากมาเรื่องของการทำงานเพียงแค่รายวันรายวันก็หมายความว่าไม่ได้มีความมั่นคงทางด้านของเส้นทางอาชีพอนาคตการไต่เต้าหรือแม้แต่สิ่งที่เป็นผลตอบแทนในแง่ทางสังคมเพื่อสร้างความมั่นคงแล้วก็เรื่องของ การที่จะต้องมีการหักนู่นหักนี่เพื่อส่งมาและในที่สุดเมื่อตอนที่ออกจากงานก็ได้รับเงินนั้นกลับเข้ามาชดเชยเพื่อเป็นเงินรายได้ในอนาคตของชีวิตสิ่งเหล่านี้คนที่เป็นลูกจ้างรายวันไม่มีเลยนะครับดังนั้นด้วยสถานการณ์ที่เป็นอย่างนี้กับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นและสภาวะที่เป็นอย่างนี้แล้วเหนื่อยจริงๆครับดังนั้นจึงได้บอกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเนี่ยฮะ แรงงานคนทำงานในแต่ละกลุ่มก้อนของตลาดแรงงานเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดความทุกข์ความยากนะครับอุปสรรคต่างๆเนี่ยในเรื่องของรายได้และการเติบโตหรือความก้าวหน้าของงานที่เขาทำอยู่เนี่ยแตกต่างกันออกไปบนสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้เลือกเลยนะฮะว่าเงินเฟ้อนี้จะไปกระแทกใครมากกว่ากันหรือเงินเฟ้อเดือนนี้จะไปทำให้คนนี้มีกินมีใช้น้อยลงกว่าหรือประหยัดได้มากกว่าเวลาโดนนี่โดนกันยกแผงแต่กำลังหน้าตักและศักยภาพในการที่จะดูแลนะรายได้และความมั่นคงและความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยสติปัญญาความสามารถประสบการณ์ชั่วโมงบินแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลช่วยกันไปด้วย